ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาปลูกผักเนาะค่ะเนาะ ปลูกผักไว้กินผักสลัดนะคะพี่น้อง นี่ สลัดของเขานี่มันจะมีสีแดงสีเขียวเป็นฟรุตสลัดเป็นแบบว่าเก็บใบกินนะคะพี่น้องกับสลัดหัวตัวนี้ นี่เป็นสลัดหัว มันทนหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะผักสลัดนะเขาก็ปลูกก้อนหมู่ได้ เมื่อก่อนก็ปลูกบ่ขึ้นค่ะพี่น้องปลูกจังใดก็บ่ขึ้นบัดนี้ฮู้แล้วว่าเฮ็ดจังใดก็เลยสิมาอั่นพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง เพื่อว่าผู้ใดปลูกสลัดบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะปลูกผักอีหยังก็ขึ้นหมดแต่ว่าผักสลัดเนี่ยเขาว่ามันปลูกง่ายแต่ว่ามันก็มีอยู่ที่ว่าบางคนปลูกบ่ขึ้นค่ะอย่างเช่นไมลี่นี่ล่ะ แล้วที่นี่เขาก็มาปลูกขึ้นอายุสองปีค่ะพี่น้อง <laughs> ปีที่แล้วกับปีก่อนน่ะปลูกขึ้นบัดที่นี่ก็เลยเออเดี๋ยวปีนี้ก็สิปลูกอีกก็เลยพาพี่น้องมาเฮ็ดเบิ่งว่ามันเฮ็ดง่ายส่ำใดเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้เฮ็ดยากเลยค่ะปลูกสลัดนี่บ่บ่ยากจักหน่อยถ้าฮู้วิธีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นดินที่เอ่อ สำเร็จรูปนะคะพี่น้องเป็นดินที่เขาปรุงมาแล้วเนาะค่ะเนาะเขาปรุงให้มาแล้วแล้วเรียบร้อยสำหรับฟานเซนเอียเดว่าซั่นว่านะ เออ หั่นล่ะ ก็สิมืดแน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ เห็นบ่เดี๋ยวสิตักขึ้นมาให้เบิ่ง เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาว่าติ เฮาก็เอาอัน นี่เลยค่ะ ผู้ใดมีอันใดก็ ใส่ไปได้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ไมลี่ก็ เอากล้องนมนะคะพี่น้องนี่นมมันก็เลียอยู่มันเป็นวิตามินให้น้ำ <laughs> ปลูกยามใดมันงามนะคะพี่น้องสองปีปลูกใส่กล้องนมมันขึ้นแล้วมันก็งามนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลย เออ ต้นทุน ต่ำแต่ว่าประสิทธิภาพ ยอดเยี่ยมกะ เฮาก็ใส่ได้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะเฮาก็ปลูกแค่เฮาปลูกกินเฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะค่ะเนาะปลูกแค่บ่กี่ต้น มือเดียวนี่ก็อาจสิ มันมือเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่เฮาได้ดินแล้ว เอาน้อยเดียวค่ะพี่น้องบ่ได้เอาหลายอันนี้เฮา เอาไปก้ายเขาขึ้นซื่อๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาเข้าไปแยกกันทีหลังเนาะค่ะเนาะถ้าเขาขึ้นแล้วเขาเข้าไปแยกกัน แยกเขาออกใส่กับกระถางเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปเบิ่ง ว่าเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะส่วน เอ่อ ดินที่เขาไปเอามาจากข้างล่างเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี่พาไปเอาดินมาจากข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เขาก็มาหดน้ำเนาะค่ะเนาะเอาน้ำหด แล้วไอ้ขวดนมเนาะค่ะเนาะขวดนมที่อันไหมที่ตัดกล่อง เนี่ย บ่ได้เจาะหูนะคะพี่น้องบ่ได้เจาะหูค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าพี่น้องผู้ใดอยากเจาะหูก็เจาะได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า บ่อยากให้น้ำมันออกมานะคะพี่น้องค่ะบ่อยากให้น้ำมันออกมาเอ่อเพราะว่าเขาสิตั้งไว้ห้องครัวนะคะพี่น้อง ที่นี่เวลาเขารดน้ำเขาก็บ่จำเป็นต้องรดหลายเนาะค่ะเนาะรดรดชุ่มๆอะค่ะพี่น้องชุ่มๆ นะ ก็บ่ได้รดน้ำอีกไหมนะคะพี่น้อง รดเที่ยเดียวแล้วเลยนอกจากว่าเออเขาสิแห้ง คักค่อยรดนะคะรดไปสิ มันเปียกหลายก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เนี่ย ก็มีน้ำ จงเลงอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจังใด ก็หดให้ชุ่มๆไปเลยค่ะพี่น้องชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยเออ ที่นี่นี่ เมล็ดผักของเฮานะคะเนาะ นี่อันนี้ของปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เอามากาอีกก็บ่ฮู้ว่าเขาสิขึ้นบ่แต่ว่าน่าจะขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ เฮาบ่ทิ่มนะคะพี่น้องสิทิ่มก็เสียดาย อ้าวพี่น้อง ของปีที่แล้วมันเป็น มันเป็นผ้าแบบเนี้ย โอ้ มันบ่ได้เป็นเมล็ดอะค่ะพี่น้องมันเป็นเมล็ดอยู่แต่ว่ามันอยู่ในผ้า อ๋อนึกว่ามันเป็น เฮ็ดจังไดล่ะ ก็น่าจะเอาลงไปเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เฮาก็เอา ฉีก ปกติสิเป็นเมล็ดเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นผ้ามาจั่งซี้มิน่าล่ะมันถึงเหลือมาถึงปีนี้ ปกตินี่ก็สิหว่านแล้ว นี่ ก็จะเป็นสามสีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ สามแบบ แบบสี่ทีนี้เฮามันมาจังซี่เนาะเฮาก็เอาลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาลงทั้งแผ่นไปจังซี่ล่ะเดี๋ยวเขาก็ขึ้น อืม เดี๋ยวเขาก็ขึ้นขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนน้ำอยู่นี่เดี๋ยวเขาก็แห้งค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังเพราะว่าที่แรกก็กังวลอยู่เฮาก็ทดลองไปทดลองมามันก็ได้ผลเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็มันก็อาจสิทะแม่งทะแม่งแน่เพราะว่ามันบ่คืออยู่เมืองไทยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองนอกเนี่ยเฮาเฮ็ดเฮาต้องมาดัดแปลงเฮ็ด เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดข้างนอกบ่ได้ก็เฮ็ดอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ พื้นที่มันก็มีน้อยจังซี้ค่ะอากาศมันก็บ่เป็นใจ ก็มาดัดแปลงเฮ็ดหาวิธีเอาจนได้วิธีนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็น นี่ล่ะเดี๋ยวเฮาก็ แต่ว่านี่สิเป็นไหนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็เอาในโรย ส่วนมากแฟนก็สิมักกินแบบจั่งซี้ กินที่มันเป็นหัวจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แฟนมักแบบซี้ เฮาก็โรยแบบจั่งซี้ไปหลายหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่หลายหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิหลายเกินไปเฮาก็กินบ่ทันเดี๋ยวอีกถ้าเขาขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเฮาก็กะให้เขาต้นน้อย ขึ้นมาจากพักนึงแล้วเฮาก็หว่านใหม่ค่ะพี่น้องหว่านใหม่เฮาก็สิได้มีผักสลัดไว้กินตลอดเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็โรยลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นที่บักอย่างคักเลยล่ะ บ่ได้ว่า ขนาดเฮาหว่านน้อยๆสิมันขึ้นมานี่ ก็สิหลายอยู่เดะค่ะพี่น้อง ก็สิหลายต้นอยู่ ก็บ่ปลูกหมดดอกเอาส่ำนี้ก็พอแล้ว เนาะ ส่ำนี้ก็หลายแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นมาเนี่ยเฮาก็ เฮาบ่ได้เฮาปลูกไว้กินเฮาบ่ได้ปลูกไว้ขายเนาะค่ะเนาะ บ่มีที่หลาย เฮาเอาที่ไว้แต่ปลูกอย่างอื่นนำนะคะพี่น้องค่ะผักอันอื่นเฮาก็บ่แม่นกินแต่สลัดอันอย่างเดียวเนาะ ก็อยากกินผักหลายหลากหลายสายพันธุ์ สองเดียวนี่ก็โอ๊ยปลูกบ่หวาดบ่ไหว เม็ดมันตก เสียดายมันค่ะพี่น้อง เสียดายมัน <laughs> เดี๋ยว ไมลี่ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าถ้าเขา ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะจากมือเขาขึ้นจังใดเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก็สิเอาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องให้เบิ่งชัดๆซ้ำนี่แหละค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็วางไว้ตรงนี่วางไว้ตรงหน้าต่างขอบหน้าต่างจังซี่ค่ะพี่น้อง วางทิ่มไว้จังซี่เลยเดี๋ยวเขาก็ขึ้น เดี๋ยวเขาก็ขึ้นค่ะพี่น้องที่แรกนี่โอ้ยเอาไปไว้ในความร้อนในห้องเทิงๆให้สูง ก็บ่ขึ้น เฮ็ดจังใดจังใดก็บ่ขึ้นมันมาปลูกยากแท้ผักสลัดเนี่ยมันมาปลูกยากแท้บัดนี้ก็เลยลองอีกใหม่ก็น่าวะก็เลย อันนี้ล่ะปาดกล้องนมนี่ล่ะแล้วก็ โห้ยๆแล้วก็วางทิ่มไว้นี่มันดันขึ้นค่ะพี่น้องแถมขึ้นเร็วอีกต่างหากสามมื้อก็ขึ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาค่อยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศดีพี่น้องนี่ อากาศดีว่าสิไปตัดฟืน นี่ว่าสิไปตัดฟืนไปตัดนำกันบ่เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นตัดฟืนตัดไม้มาเฮ็ดรั้วไหมคะพี่น้องเฮ็ดเพื่อความสวยงามรั้วอันเฮ็ดให้ดอกไม้เฮ็ดให้ผักเฮาจังซี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเก็บถังขยะนำนี่เห็นบ่ รถมันมาเก็บถังขยะมันเป็นถังแดงๆนะคะพี่น้องเอ่อ ปะเปียกระดาษนะคะพี่น้องมันเป็นถังของกระดาษที่นี่รถเขามาเก็บไปแล้วหมู่บ้านเนี่ยค่ะพี่น้องแต่ละหมู่บ้านนี่ก็สิมีประมาณ เจ็ดแปด หลังเนาะค่ะเนาะเขาก็สิลากลากถังขยะนะคะเนี่ยมาไว้ตรงสามแยกหมู่นี่เดี๋ยวรถเก็บขยะนะเขาก็สิมาเก็บไปเพราะเขาเก็บมาไปแล้วแต่ละบ้านก็ ไปเอาถังขยะของไผของมันเขียนบ้านเลขที่ไว้พร้อมบางคนก็เขียนชื่อติดไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อว่าบ่หลงกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไมลี่ก็สิไปลากมาคือกันบ้านของไมลี่ก็ยังบ่ทันได้ไปเอามาเอาถังขยะมาเก็บแล้วก็สิไปตัดฟืนหลังบ้าน ไปค่ะไปกัน ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นอุปกรณ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ มันเป็น เลื่อย ไฟฟ้าแต่ว่ามันบ่มีสายค่ะพี่น้อง แฟนได้ซื้อให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็ คล้ายๆคล้ายๆว่าเป็นมีดมีด มีดตัดอ้อยบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องว่าบ่คล้ายๆว่ามีดตัดอ้อยบ้านเฮาเลยเนาะ อันนี้เป็นมีดประตัดบ้านเฮา อันนี้ซื้ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะซื้ออยู่ลากะเฮาค่ะพี่น้องลากะเฮาก็มี ลากะเฮา อืมเนี่ย เล่มนึงก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกยูโรนี่ล่ะ เอ๊ะจำบ่ผิดหรือว่าบ่ได้แพงปานนั้น แต่ว่าแต่ว่าซื้ออยู่นี่ซื้ออยู่นี่เล่มนี้อยู่นี่นี่ อันบ่มีมีดแบบนี้ อันนี้เอามาแต่เมืองไทย ใส่กระเป๋ามาเลย <laughs> บิน บินบินมาจากเมืองไทยเลยเออ แล้วก็อีกอันนึงพี่น้อง <laughs> นี่ แบตเตอรี่มีอยู่สองก้อนถ้าเกิดว่าก้อนนึงมันหมดเนาะค่ะเนาะมันใส่แบตเตอรี่ นี่ ถ้าเกิดว่าก้อนนี้มันหมด เขาก็มีเปลี่ยน อยู่นี่มันเหงาค่ะพี่น้องมันอยู่ยากอยู่ถ้าเกิดว่าเขาบ่มีงานเฮ็ดนะเขาก็ ก็อยู่ยากอยู่เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนนี่แฟนก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้บอกนะคะว่าให้เราเฮ็ดแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อเราอยากเฮ็ดจั่งเฮ็ดสวนผักจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้เราน้อยๆเฮ็ดน้อยๆสองแปลงจั่งซี้มันก็เนาะสองแปลงเราก็ไปเฮ็ดชั่วโมงเดียวมันก็แล้วแล้วเออแล้วหลังจากที่เราปลูกแล้วนะเราสิเฮ็ดหยังบัดนี้รดผักก็แค่ห้านาทีก็แล้วแล้วผักสองแปลงแม่นบ่คะพี่น้องบัดนี้นี่เราก็รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆ ที่ <laughs> ที่นี่พี่น้องเห็นแปลงผักอยู่หน้าบ้านอยู่ดอกเนาะ <laughs> ก็สิสิสิคิดสภาพออกอยู่แล้วให้เฮ็ดเครื่องน้อยๆน่ะค่ะพี่น้องแล้วทีนี้เราน่ะมักสนามหญ้าแม่นบ่บัดทีนี้เราน่ะอันบ่มีหยังเฮ็ดน่ะแหมเราก็เลยอั่นขอเลาปลูกผักเลาบอกว่าพอแล้วเฮ็ดสองแปลงนี่ก็พอกินแล้วบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกว่าซั้นเลาว่านะเลาก็สิย้านเมียย้านหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะก็สิรักสนามหญ้าแหน่บ่อยากให้ทำลายหญ้าอิหยังซะมื้อนี้ก็เลยบอกเลา <laughs> เจ้าบ่ให้ข้อยไปปลูกผักบ่ให้เฮ็ดสวนบ่ให้เฮ็ดหยังข้อยมีเวลาข้อยซั้นข้อยไปหาหมู่อั่นอยู่ซังโปตันหมู่อยู่คนไทยน่ะค่ะมันก็อยู่นี่หลายอยู่มันก็บ่แม่นมีแต่เราเนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าเราเราก็พอรู้แต่ว่าเราบ่ได้ติดต่อกันนะคะพี่น้องทีนี้ถ้าเรามีเวลาเนี่ยถ้าเราไปหาคนนั้นคนนี้คนไทยน่ะมีเอ่อสัมพันธ์ทางไมตรีน่ะดีอยู่แล้วแม่นบ่คะพี่น้องเพิ่นก็ต้อนรับเราก็ต้อนรับเพิ่นเพิ่นก็ต้อนรับเราก็มีเวลาก็ไปนั่งเว้ากันคุยกันไปดื่มไปกินกันแม่นบ่คะพี่น้องก็ขู่เลาว่าถ้าเจ้าบ่ให้ข้อยเฮ็ดผักนะบ่ให้เฮ็ดแปลงผักนะข้อยไปหาหมู่เด้อซั้นดอกหมู่อยู่เมืองอยู่อั่นเมืองเนี่ยหมู่คนไทยน่ะบ่อึดบ่อยากเด้อซั้นดอกบัดนี้เลา <laughs> เลาก็เลยว่าเอาเจ้าอยากเฮ็ดหยังเจ้าก็เฮ็ดโลดว่าซั้นว่านะ <laughs> นั่นล่ะเอาไปไปมาก็เลยได้มีแปลงผักกว้างเนาะค่ะเนาะมีแปลงผักกว้างก็บอกแล้วว่าอยากได้ไก่พอให้หายคิดถึงบ้านขี้ไก่ก็สิได้ไข่ไก่ก็สิได้กินบ่คะพี่น้องอันได้ขายนี่มันผลผลพลอยได้ดอกค่ะพี่น้องมันบ่ได้คิดว่าเราสิได้ขายแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาไข่เรามันเหลือกินเนาะเราก็ถามข้างบ้านว่าเอาบ่หรือเพิ่นเห็นเราเลี้ยงไก่เพิ่นเอาเห็นเราเลี้ยงไก่ผักไก่เราน่ะมันงามมันบ่ไข่มันก็สวยหลากหลากหลายสีเพิ่นก็ถามซื้อถ้าเจ้ามีหลายเอามาขายข้อยเด้อจั่งซี้บัดนี้พอเรามีหลายเราเอาให้ให้เพิ่นขายให้เพิ่นบ่คะพี่น้องเพิ่นบอกว่าข้อยเอาทุกทุกอาทิตย์นะจั่งซี้เออเพิ่นก็สั่งว่าเออข้อยข้อยขอจองไข่เจ้าถ้ามีน่ะเอามาให้ข้อยทุกอาทิตย์เลยเด้อเอาไว้ให้ข้อยทุกอาทิตย์เลยเด้อจั่งซี้เออก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องแล้วทีนี้พอมันเหลืออีกบ่เฮาก็ให้เจ้าอื่นบัดน่ะเจ้าอื่นเขาได้กินน่ะนะเขาก็ว่าถ้าเจ้ามีไข่น่ะจะเอาไว้ให้ข้อยอีกไหมเด้อฟังเสียข้อยจองทุกอาทิตย์จั่งซี้ไปไปมามามันก็เลยกลายเป็นว่าเออตอนนี้ก็สามเจ้าอันสามเจ้านี่ก็คือประจำแต่ว่ามีอีกหลายคนที่บอกว่าเออถ้าเจ้ามีไข่น่ะเอามาขายข้อยเด้อจั่งซี้เอามาขายเด้อเอามาข้อยสิซื้อจั่งซี้แต่ว่าเฮาน่ะมันบ่มีหลายเฮาปลูกเอ้ยเฮาเลี้ยงเพราะเฮากินแม่นบ่คะพี่น้องนั่นล่ะมันก็เลยก็เลยกลายเป็นแบบว่า <laughs> ผลผลบวงมันมาจังซี่บัดทีนี้เนี่ยมื้อนี้นะสิพาพี่น้องมาตัดไม้ <laughs> เลยไปใหญ่แล้ว <laughs> เลยเลยไป เลยไปไกลแล้วมื้อนี้สิพาไปตัดไม้กะว่านี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ พี่น้องเห็นแขนงไม้ที่เพิ่นตัดเอาฟืนไปแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ กะว่าเซียน นี่ อันน้อยๆมันเดี๋ยวอีซูมให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่กิ่งน้อยๆของเขาจังซี่ค่ะเฮาก็สิตัด ตัดมาอัน อันเฮ็ดอันพวกอันที่ว่าหมายรีบอกว่า ใบไม้อยู่เนี่ยมันก็หลายแม่นบ่คะพี่น้องใบไม้มันหลาย ขี้ไก่เฮาก็มีก็เลยว่าสิเฮ็ดเป็น เป็นอันคอมโพสให้พวกพวกเศษใบไม้เฮ็ดปุ๋ยใส่เองจังซี่ค่ะพี่น้องผสมปุ๋ยใช้เองปุ๋ยใช้เองผสมเองใส่เองเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นให้มันยากจังซี่ เนี่ยเฮาหลังบ้านเฮามีอุปกรณ์ขี้ไก่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีหยังเฮามีแล้วเรียบร้อยเฮาก็ ลองผลิตเองนะคะพี่น้องคะก็เลยว่าสิตัดไม้แล้วก็มาเฮ็ดเป็นคอกนะคะอยู่ตรงนั้นนี่อยู่ตรงนี้ นี่ กะว่าสิเฮ็ดอยู่หม้องเนี่ย นี่ เอาไม้มาตีตีตีนี่ค่ะพี่น้อง นี่ กะว่าสิเฮ็ดอยู่หม้องเนี่ยเพราะว่าแสงมันมานี่บ่หลายแม่นบ่เฮาก็เอาไปเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดปุ๋ยคอกอยู่หม้องนี้แสงมันมานี่บ่หลายส่วนแสงมันไปพุ่นหลายแม่นบ่ตะวันมันสิขึ้นมาทางนี้ค่ะพี่น้องตะวันขึ้นมาทางนี้ เออพอขึ้นมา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 มันก็สิมาบังใบไม้ทางพี่เห็นบ่คะบังต้นไม้ทางนี้บัดทีนะ เออบัดนี้ต้นตรงเนี่ยมันก็สิบ่บ่มีแสงหลายมันก็สิมีแสงหลายแดดหลายอยู่แค่พอโซนนั้นเฮาก็สิได้ปลูกผักลองปลูกผักเบิ่งเนาะค่ะเนาะปีนี้เนาะค่ะเนาะลองปลูกผักเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจังได หั่นล่ะแต่ว่าขี้ดินมันแข็งเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี่ขี้ดินแข็งลบเจ็ดองศามื้อเช้านี่เฮาก็สิตอกบ่เข้าดอกนะว่า แต่ว่าเฮาก็สิตัดไม้ นี่ขี้ดิน เฮาก็สิตัดว้า มันเป็น มันเป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำแข็งแข็ง แต่ว่าสายๆมันกะสิ มันกะสิตอกเข้าแต่ว่าเฮาก็เฮาก็ไปตัดไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะตัดไม้เทิงๆพุ่นละตัดไม้ก่อน เนาะค่ะเนาะ ไปไปตัดกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศถ้าขึ้นมาเทิงๆนี่แล้วสิเป็นจังได ที่เป็นกองฟืนที่เฮาสิตัดเนาะค่ะเนาะมันก็มีหลายอยู่ค่ะพี่น้องอยู่ทางพุ่นก็มี บูบ่อยากเศษไม้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่เฮาสิไป ดัดแปลงเฮ็ดเอาค่ะพี่น้องเฮาอยู่บ้าน ซื่อๆก็มื้อนี้หยุดวันจันทร์ เจ้านายก็ให้หยุดเนาะค่ะเนาะวันอาทิตย์กับวันจันทร์ติดต่อกันก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเฮาก็ออกมาสูดบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ มาส่องเบิ่งแดดข้างๆบ้านนี่ล่ะค่ะ อืมแล้วก็เฮ็ดงานไปนำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เก็บไข่ไก่เมื่อกี้ได้หกฟองค่ะพี่น้องหกฟองเดี๋ยวเข้าไปเก็บอีกไหม เขายังบ้านได้ไข่หลายเพราะว่าเขาก็สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะเนาะ ไปทำงานกันเรา ค่ะพี่น้องนี่เป็นไม้ที่เราตัดมาได้เนาะค่ะเนาะก็เอามาไว้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง ชุดนี้ว่าสิเฮ็ดรั้วต่อจาก เอ่อ อ่าเนี่ยค่ะที่มันเป็นโค้งๆพี่น้องเห็นว่าไม้ที่อันน้อยๆตั้งๆที่มันเป็นโค้งๆนี่แหละค่ะว่าสิเฮ็ดต่อขึ้นไปให้มันสูงกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาคอยเบิ่งกันว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ ไมลี่ก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย